สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีว่าวันนี้ป้าอ้อยก็ยังคงอัดคลิปไว้อีกเนาะเอาไว้แบ่งปันบอนซี่ให้กับเพื่อนๆนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณทุกทุกคนเลยเนาะที่อุดหนุนบอนซี่เนาะตอนนี้ป้าอ้อยก็ มีบอนซี่รอแพ็คประมาณ <laughs> ห้าสิบกระถางแหละเอาไว้ให้ยายแพ็ค อ่าพี่ป้านาอาที่สร้างและโอนแล้วไม่ต้องกังวลนะจ๊ะเดี๋ยวจะเริ่มแพ็คให้วันจันทร์เพราะว่าเออมันติดเสาร์อาทิตย์นะเนาะป้าอ้อยก็มาไหว้เจ้าด้วยพอดียังไงเดี๋ยวยายเขาก็จะแพ็คส่งพี่ป้านาอาเรื่อยๆไม่ต้องกังวลนะจ๊ะไม่ไม่มีการค้างกันเนาะ มา <clears throat> เรามาเริ่มจากกระถางที่หนึ่งเลยเนาะกระถางที่หนึ่งนี่ก็ จะเป็นนายมั่น นายมั่นปืนยาว อันนี้มีซ้ำต้น ซ้ำต้นแม่นะจ๊ะซ้ำต้นแม่เด้อไม่ใช่อันนี้มันเป็นบอนฟอร์มกอจ้ะแต่มันอยู่ในกระถางหกนี่แหละ นายมั่นปืนยาวอันนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอมีซ้ำต้นเลยเนาะเป็นบอนเก่า บอนเก้าจ้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ร้อน ฝนก็ตกยิ้มยิ้มนะนี่นายมั่น หนึ่งร้อยห้าสิบ ปากกากระติดมั้งไม่ติดมั้ง นี่นะจ๊ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นอวบๆเลยนะให้ดูเห็นไหมจ๊ะสามต้นจะสามต้นเท่ากับต้นละห้าสิบบาทเอง บอนเก้าก็ต้องยายเขาปลูกรวมกันไว้หมดจ้ะ อันนี้อันนี้พญาห้งแต่ว่ามันอยู่ในล้มมันก็เลยไม่ ไม่แดงถ้าถ้าเกิดโดนแดดนี้มันจะแดงแป๊ดเลยนี่มันมีลูกขึ้นมาหมดแล้วนะจ๊ะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมีซี่ต้นเลยนะจ๊ะในหนึ่งกระถางพญาห้งอันนี้พอแก้เราจะสวยมากเลยนะจ๊ะเพื่อนๆหนึ่งสองสามห้าต้นจะมีลูกซ่ามีแม่ซ่องนี่เนาะพญาห้งอันนี้ป้าอ้อยก็ข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ บอนสวยซี่เขาอาจจะไม่นั้นแต่ว่าถ้าไปโดนแดดแล้วมันจะแดงมากเลยมันมีต้นหนึ่งแต่อันนั้นมันกระทั่งนั้นมันมีต้นเดียวไงป้าอ้อยเลยไม่เอามา พระยาห้ง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทฟอร์มกอนะจ๊ะอันนี้กอธรรมชาตินะเพื่อนๆมันมีซ่องต้นแล้วลูกมันโผล่ขึ้นมาเองอีกสามต้น มันก็เลยเป็นห้าต้นที่ป้าอ้อยเคยแบ่งปันเพื่อนๆนั่นแหละจ๊ะเขายุบแล้วโผล่ไม่ อันนี้ อันนี้หนุมานเชิญธง เชิญธงนี่แบบ ใช่ปะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ซี่ปาดขอโทษขอโทษใบจะเสี้ย เสี้ยถ่ายเนี่ยหน่อยนึงเนาะซี่ปาดบอนเก้านะจ๊ะอันนี้ป้าอ้อยข้อที่แปดสิบบาทมีต้นเดียว ซี่ปาด แต่ก็คือเป็นไม้มีหัวเด้อ ซี่ปาดแปดสิบบาท สี่บาท มันเขียนไม่ค่อยติดนะปากกา มันมืดมันจะหมด เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะจ๊ะ แปดสิบบาทสี่บาท นี่เห็นปะจ๊ะ นี่เนาะสวยๆ ต่อไป นายทองเม่นนายทองเม่นก็มีซ่องต้นนี่ในหนึ่งกระถางเพื่อนๆนายทองเม่นสวยนะจ๊ะเป็นแม่นะไม่ใช่เป็นลูกนะจ๊ะนี่นายทองเม่นจะเป็นบอนฟอร์มเตี้ยนี่ไม่ต้องกังวลเขาสวยเขาแก้มา นายทองเม่นป้าอ้อยข้อที่ ข้อที่หนึ่งร้อยบาทได้ไหมมันเป็นแม่แล้วนะจ๊ะ แต่ส่งมาเป็นแบบนี้เองมันดูใบน้อยๆมันเป็นนอกตู้เนาะ หนึ่งร้อยบาท จริงๆใครมารับที่ส่วนอ่ะป้าอ้อยก็ห้าสิบหกสิบได้นะแต่ที่ป้าอ้อยคิดแปดสิบคิดหนึ่งร้อยเพราะว่าอ่า เวลาคนส่งอ่ะ เช่นป้าอ้อยไม่ใช่หรอกป้าอ้อยเก็บแปดสิบห้าบาทบางทีมันก็จะแปดสิบห้าพอดีบางทีก็ร้อยยี่สิบห้าไงแล้วส่วนเกินที่ป้าอ้อยต้องออกเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ค่าหลังค่าหลังค่าตัวซีนอ่ะมันแพงก็เลยต้องบวกนิดหน่อยแต่ถ้ามารับกับที่ส่วนเลยอ่ะกระถางนึงเนี่ยหกสิบบาทก็ได้จ้ะห้าสิบบาทก็ได้ไม่เป็นไรเนี่ยถ้าใครแวะผ่านมาก็มาได้ยายอยู่นายทองเม่น หนึ่งร้อยบาทมีสองต้น อันนี้ อันนี้ก็เป็นบอนเก้านะแต่ป้าอ้อยว่ามันสวยแหละ ยังไงมันก็สวยแล้วก็มีเสน่ห์อันนี้คือ เพชรมณฑลเพื่อนๆเพชรมณฑลเห็นปะ บอนเก้าซี่สั้นเขาจะสวยเพื่อนๆซี่เขาจะชัด แล้วก็ไอ้นี่แล้วยิ่งแก่ยิ่งจะสวยใหญ่จะเพชรมณฑลเพชรมณฑลป้าอ้อยข้อที่แปดสิบบาท เพชรมณฑลแปดสิบบาทนี่ ถ้าเกิดใคร ใครที่เอฟบอนซี่ป้าอ้อยก็ช่วยแคปหน้าจอไว้ให้ด้วยนะจ๊ะเพราะป้าอ้อยจะได้ส่งให้ยายได้ไปบอกชื่อยายไม่รู้จักชื่อไง เออยายจะได้ยิบชื่อจ้ะ เพชรมณฑลแล้วมาเรามาหลายหลายจุดหลายด่างอันนี้ศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองเป็นชิ้นผ้าของป้าอ้อยเองแต่นี่ไม่ต้องกังวลหัวเข้าใหญ่แล้วศิลาหุ้มทองมีซ่องต้นในหนึ่งกระถาง นี่อันนี้ป้าอ้อยผ้า อันนั้นมันเป็นบอนหัวในผ้ากับผ้าแต่น้าดุนะสีแดงศิลาหุ้มทอง อันนี้ซ่องต้นนี่ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยบาทจ้ะศิลาหุ้มทอง หนึ่งร้อยบาท มันสวยนะจ๊ะนี่ให้ดูสวยเนาะ หน้านี้หน้าดุไม่ค่อยมี มันมีสีทองอยู่นะแต่มันจางกลายเป็นสีแดงหมดแล้ว ต่อไป อันนี้ซับเซที่ กัดหน้าสวยแล้วซี่นี้แล้วซับเซที่ซับเซที่นี้ข้อที่แปดสิบบาท ซับเซที่ แปดสิบบาท เฮ้ยอ้าว นั่น ดู เดี๋ยวก่อนจะเพื่อนๆมาชน อือหือไอ้สักกระเบือ อึบ ขอโทษนะจ๊ะมามันชน อย่าไรแม่เดี๋ยวมันออกมาอีก เดี๋ยวกองนู่นล่น แปดสิบบาท ไปไปมึงจะไปมึงก็ไป เอาออกไป แม่ดันไปหน่อยดิ ดันไอ้นี่มาหน่อยดิ
เก็บเลยปะ
เออ อึบเดี๋ยวก่อนนะจ๊ะป้าอ้อยขอโทษมามันชนกล้องพอดี ซับเซที่นะจ๊ะซับเซที่นี่แปดสิบบาทเนาะ มีต้นเดียว ต่อไปนก นกสดายุนี่กัดซี่สวยแบบนี้แล้วนกสดายุแปดสิบบาทหมายหัวนะจ๊ะ สดายุ แปดสิบ โอ้ยทำไมเขียนไม่ออกเนาะ แปดสิบ ปากกาบางทีเขียนออกบางทีเขียนไม่ออกนี่แปดสิบบาทจ้า ต่อไป ซี่สุริโยไทยอันนี้บอนเก้านี่ใบยาวมากเลยให้ดู อันนี้ไม่ใช่ปีกกินนารีนะจ๊ะซี่สุริโยไทยแบบแก้แล้ว อันนี้มีแม่ต้นหนึ่งก็มีลูกต้นหนึ่งนะใช่ปะ เออน่าจะใช้แปดสิบบาทจ้ะซี่ ซี่สุริโยไทยแปดสิบ แปดสิบต้นเดียวบอกว่าก็จะขายแปดสิบบาท แปดสิบบาทสุริโยไทยโอ้ยใบยาวสวยมากเลยนี่ครอบโอ้ยแล้วก็เดินอยู่นี้แหละเอ้า ไอ้ปังคุงมึงไปดิ อันนี้ แม่ไม่ต้องออกมาตีนะมันก็เจ็บอีก นอนนอนนอน อันนี้นางกิรินีเทวีนี่กิรินีเทวีกระทั่งนี้มีซ่องต้นต้นแม่ให้ดูให้ดู ให้ดูรากหล่นๆนี่ อันนี้ซ่องต้นนี่ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยบาทกิรินี เห็นไหมกิรินีสวยๆแบบนี้เลยเนาะ หนึ่งร้อยบาทมันมีซ่องต้นนะจ๊ะ แม่เดินมานี้วันยิบไอ้นี่เท่าไหร่ในประกาศเนี่ย มันไม่ออกอะ มีเมจิกไหม ไม่ต้องเอาปากกามาปากกาดำๆเนี่ยอ๋อขอโทษมันก็อยู่ตรงนู้น หนึ่งร้อยนะจ๊ะกิรินี หนึ่งร้อยบาท วิเกกิรินีปะอ้อยสวยนะตอนนั้นมันไม่สวยเนาะเออสวยทุกต้นนะไอ้กรอบเมื่อวานที่ค่ายก็สวย มันคนละกอกันนะจ๊ะ อันนี้ อันนี้เวลามันแตกกอมันก็จะสวยมากนะเพื่อนป้าอ้อยก็พยายามเก็บไว้ก็ได้ซ้ำซ้ำกอแต่มันเพิ่งโผล่เนี่ยเห็นปะอ่อนๆเนี่ยลูก อันนี้คือจองถนนจ้ะจองถนน จองถนนอันนี้มันเป็นหัวแม่เลยนะ แต่เนี่ยนอเล็กก็กำลังขึ้นนี่นะจ๊ะเนี่ยปลูกไว้นานแล้วร้อยข้อที่หนึ่งร้อยเนาะ เพื่อนๆจองถนนจะเห็นว่ามันเป็นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดมันสวยเนี่ยมันโอ้โหแตกกอเก่งมากเลย จองถนนย้ายวันดันนะพวกนี้ให้หน่อยเนาะ จองถนนนี่ข้อที่หนึ่งร้อยนะเพื่อนๆมันเป็นกอนะจ๊ะ หนึ่งร้อยบาทมันเป็นหัวธรรมชาติอ่ะ นี่ทำไมออก
หมดแล้ว
หนึ่งร้อยเอาดินซ้อเคี่ยนดีกว่า
เอาเม
แน่นอน
เมจิ
เมจิมันก็ลบจองถนนหนึ่งร้อย ต่อไปดาบฟ้าฟื้น ใครที่ตามห้าดาบฟ้าฟื้นป้าอ้อยเลี้ยงก็ไม้โต เนี่ยต้องกระทั่งมันได้เท่านี้จากสวยๆก็มันก็เป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆฟ้าฟื้น เนี่ยกอเลยแน่นๆกอนึงเลยร้อยข้อที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นบอลเก้านะจ๊ะดาบฟ้าฟื้นเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ ดาบฟ้าฟื้น หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไป ต่อไปผู้เฒ่าเฝ้าเรือน ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนโบราณเรานี่แหละจ้ะนี่ซองต้นหนึ่งร้อยบาทผู้เฒ่าเฝ้าเรือนซองต้นเนาะ หนึ่งร้อยบาท อันนี้ ดาบพระนเรศวร ดาบพระนเรศวรมีซ่องต้นนี่เพื่อนๆต้นใหญ่แบบนี้พนันเขาจะกัดเป็นซี่ข้าวๆนะจ๊ะ ดาบพระนเรศวรซ่องต้นหนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวจดให้
ไปแล้ว
ดาบนเร
อาหารไม่มีแดก
ศวร
ต้องซื้อ
หนึ่งร้อยบาทนี่ ดาบนเรศวร
ได้มาให้มันเลี้ยง
หนึ่งร้อยบาท ต่อไปพรมฤาษีเนี่ยกอกอแบบนี้ สวยจริงๆพรมฤาษีเห็นปะพรมฤาษีมีไล่กอจ้ะพรมฤาษีข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเพราะมันคือกอธรรมชาตินะจ๊ะ หนึ่งร้อย ห้าสิบ ยายคงเห็นมั้งนุ่งเขียนปากกาไว้เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพรมฤาษี ต่อไป ไก่อำพันไก่อำพันนี่เป็นไก่มีแข้ง เดี๋ยวป้าอ้อยข้อดึงใบแข้งนี้ออกก่อนเพราะว่าใบมันไม่สวย มันเป็นบอนนอกตู้ไงมันจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นปะเนี่ย มันไม่ไหมอย่างเงี้ย
ปิดทำไมก่อน
เนี่ย
ข้าวเรา
ไก่อำพัน
ไม่ใช่
ไก่อำพันมีซ่อง ซ่องต้นในหนึ่งกระถางป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยนะจ๊ะไก่อำพัน มันสวยอยู่นะนี่เห็นปะเพื่อนๆนี่ ดูดูให้ดีก่อนไก่โบราณจ้ะ ไก่อำพัน ต่อไป อันนี้พี่เสื้อสมุทร ชินผ้าป้าอ้อยเองแต่โตแล้วใหญ่แล้วนี่สูงมากแปดสิบบาทพี่เสื้อสมุทรนี่ บอนเก้าสูงๆใหญ่ๆแปดสิบบาท ต่อไป <coughs> ยักษ์สัทธาซูนนี่สัทธาซูนสัทธาซูนมีต้นเดียว อันนี้ข้อที่แปดสิบบาท สัทธาซูน แปดสิบบาท นี่ เอาละจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีบอนซี่สวยๆมาแบ่งปันพี่ป้านาอาเนาะประมาณนี้ใครที่สนใจบอนซี่ของป้าอ้อยก็สามารถโทรหรือ add ไลน์หาป้าอ้อยได้ตามเบอร์โทรที่ทิ้งไว้หน้าปก YouTube อ่าถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวป้าอ้อยจะบอกให้นะจ๊ะศูนย์เก้าแปดหนึ่งสามหนึ่งสามสี่สามสองนะจ๊ะ เอาละวันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีแล้วก็ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะป้าอ้อยก็ถ้ามีเวลาว่างกลับจากทำงานป้าอ้อยก็จะมาทำคลิปดีๆอ่ามีบอนซี่สวยๆมาแบ่งปันเพื่อนๆแบบนี้นะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า